ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ที่ศาลหลักเมืองรัตนบุรีครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองรัตนบุรีพาทุกคน มารับชมมาอัปเดตครับ ว่ามีอะไรใหม่เกิดขึ้นที่ศาลหลักเมืองรัตนบุรีแห่งนี้ อยู่ที่สวนศรีนครเต้าเท้าเธอครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับศาลหลักเมืองรัตนบุรี มองขึ้นไปหน้าบันก็จะเห็นราหูอมจันทร์ครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็จะเป็นท้าวจตุโลกบาล ชั้นที่สามก็จะเป็นพระพุทธโคดมมุนีกับชั้นหน้าบันแถลงขึ้นไปจนถึงยอดนพสูรครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ขึ้นมา ฝั่งทิศตะวันตกครับ มีอะไร เนี่ยครับ มีการติดตั้งประตูใหม่ขึ้นมาครับ สวยงามมากไปดูใกล้ๆ เป็นประตูไม้แกะสลัก สวยงามมากครับผม ข้างล่างก็จะ สกัดคำว่าบุตรธิดาอุทิศให้คุณพ่อคงคุณแม่บัวไขสาแก้วครับ เพิ่งมาติดฝั่งด้านทิศตะวันตกครับ เพิ่งติดแค่ฝั่งเดียวครับ ตอนที่เราเดินมาข้างหน้าเนี่ยยังไม่ติด เดี๋ยวจะพาไปดู ในส่วนต่างๆครับ เผื่อที่ใครยังไม่เคยมา จะได้รับชมไปด้วยกัน ด้านหน้าครับฝั่งทิศเหนือครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น เสาหลักเมืองรัตนบุรีครับ เป็นเสา จากต้นกันเกาเป็นไม้ประจำ จังหวัดสุรินทร์ครับ มองออกไปด้านนี้ก็จะเห็นประตูที่ติดตั้งใหม่ครับ ในส่วนของด้านทิศใต้ทิศตะวันออกกับทิศเหนือเนี่ย จะมีมาติดตั้งเพิ่มเติมอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ทางทิศตะวันออกครับ มองออกไป เราก็จะเห็น ทางหลวง สองศูนย์เจ็ดหก รัตนบุรีศรีสะเกษตรงนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไป สู่จังหวัดศรีสะเกษครับ มาทางด้านนี้ด้านเหนือ มองออกไปที่เราเห็นก็คือโลตัสรัตนบุรีครับ กับทางหลวง สองศูนย์เจ็ดหก รัตนบุรีศรีสะเกษ วันนี้พามาอัปเดตครับ ศาลหลักเมืองรัตนบุรี เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เพิ่มเติมหรือ มีการติดตั้งประตูเพิ่มเติมทั้ง อีกสามทิศ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับผม รัตนบุรีบ้านเราสวัสดีครับ